วันนี้เราจะพามาทำ นี่นะคะ หัวไชเท้าดองบอกสูตรที่เราดองกันนะคะ โอเค let's go นี่ก็ เอาเตรียมนะคะ เตรียมหัวไชเท้าที่ล้างแล้วเราก็ตากไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ให้เขาเหี่ยวๆหน่อย แล้วก็อันนี้ผงดองค่ะ ผงดองนะคะ ผงดองก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ทักวางนะ ทักวาง นี่นะคะ มีขายตามซุปเปอร์ทั่วไป นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ รำอ่อนนะ ก็มีขายตาม ที่ซุปเปอร์ก็มี ไม่ใช่ซุปเปอร์ทั่วไปนะ ที่เขามีขายอะ แต่นี่มันเป็นขายเป็นร้านขาย เนื้อขายอะไรไม่รู้ มันคล้ายๆซุปเปอร์นะคะ แต่เขาขายอันนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันมีเครื่องสีข้าวอยู่ ข้างๆซุปเปอร์เขาอะนะ แต่ว่ามันจะมีแบบที่กินได้กับกินไม่ได้นะ เราก็เพิ่งซื้อ ก็เพิ่งรู้เนาะ มันจะมีข้างนอกอันนั้นสำหรับแบบว่ามาทำเกษตรมั้ง ดีนะเราไม่เอาอันนั้นมาดองนะคะ ก็อันนี้มันเป็นแบบที่กินได้นะคะเพื่อน โอเค แล้วก็อันนี้เกลือนะคะ เกลือเพื่อน เกลือ น้ำตาลด้วยค่ะ นิดหน่อย พริกแห้งนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเปลือกผลไม้ เพื่อนๆจะใช้เปลือกส้มก็ได้ เปลือกแอปเปิลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ที่เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะ อันนี้ใช้ สับปะรดนะคะ ก็เรามาผสมกันเลย ก็ใส่อันนี้2 กิโลนะคะ ถุงหนึ่ง2 กิโล แต่ถ้ามีเยอะก็ดีนะคะเพื่อน แต่ว่าไปซื้อแล้วมัน ไปขอซื้อเขาแล้วมันเหลืออยู่ถึงถุงเดียวนะ ก็เลยใส่ไปแค่ถุงเดียว2 กิโล ถ้าใส่2 ถุงก็ได้นะ4 กิโลอะไรเงี้ย นี่ก็ ใส่ไปซื้อ เพื่อนก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็ใส่ เราจะใส่เกลือ400 กรัมนะ ก็ แบ่ง200 กรัมไปก่อนนะ แล้วก็
1 キロ。うん。
กิโล 1 กิโลต่อไอเนี้ย200 กรัมนะคะ
200 グラム。
ใส่ผสมไปเป็นทีละส่วนเพราะว่า
うん、じゃあこれ半分入れてください。
มันจะไม่เข้ากันนะคะ
半分。
ทำบึงอันนี้ก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่ง 2 ถึง อันนี้กะกะเอานะคะเพื่อน โอเค ผ
で、よくミックスしてね。
สมให้เข้ากันดี
Sugar を100グラムぐらい入れるか。
ใส่น้ำตาล
100グラム。うん。
นี้ไป100 กรัม งวดนี้เราจะใส่หวานหน่อย ครั้งที่แล้วเราใส่ นี่ใส่ไปเลย นี่เสร็จแล้วก็มาใส่ถังใหญ่นะ ถังใหญ่มากนะ ประมาณ20 ลิตรอ่ะ ใส่ไป
はい、OK です。いいよ。で、大根入れてください。
はい、これも半分じゃ入れます。OK だ、それで。
นี่ค่ะ
うん。
ใส่ ผงโรยทับลงไป โอเค
もっと。そして並べる。この、それをきれいにして。はい。
หรือเราก็ผสมอันนี้อีกรอบหนึ่งนะ ที่เราผสมบ่อยคือมันจะได้เข้ากันนะ ผสมทีละน้อยนะ ใส่ผงใส่น้ำตาล ใส่นี่ใส่เกลือ เกลือค่ะ โอเค
うん。
ใส่เกลือ200
全部入れてもいい。全部入れても。もう全部でいいよ。全部。おいおい。オッケーオッケー。
ใส่น้ำตาล100 กรัม
ミックスしてください。入れて。半分入れる。
ใส่พริกกับเปลือกผลไม้ลงไป อันนี้เราใส่เอา
うん。
พริกมาใส่เยอะเลยนะเพื่อนแล้วแต่
うん、もっといっぱい入れよう、こんなもん、どんどん。
พริกแห้งนะ พริกแห้ง โอเค
もういい。
นี่ใส่หัวไชเท้าลงไปเอง โอเค อันนี้เป็นหัวไชเท้าที่เราปลูกเองก็เลยเล็กๆหน่อยนะ ก็ นี่ค่ะ
うん、いいよ。
โซเลครา
うん。
ใส่นี่ลงไป ใส่ไปเลย เดี๋ยวไปเลยนะ
うん、いいよ、いいよ。そして入れて。
これか。
うん。で、またこれ入れて、プリックを持ってこなくちゃ。
แล้วก็ใส่พริกเข้าไปนะคะเพื่อน เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิด เอา อะไรมาปิดแบบนี้เนาะ
漬物石をドン。
โอเค
終わりだ。
แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ นะคะ 3 สัปดาห์นะคะ 3 สัปดาห์เป็นต้นไปก็กินได้แล้วค่ะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดานะคะ 3 สัปดาห์นะคะ ก็เอามากินได้แล้วนะคะ กรอบๆอร่อยๆนะคะ